เวลาบวกแล้วน้อง แต่กูไม่เจอปืนไอ้ ลูกซองสี่สล็อตจริงๆนะ เจอแต่ไซก้า
DBS หายาก
หึ แบบนี้ กูจะเอาลูกซองไปแชมป์นะน้องโอ้โหค่ะ เก็บไปไม่ได้เลย เดี๋ยวนะหาบวกไอ้น้อง
เติมมันแป๊บ
มันรถมันเยอะจังเลย3-4 คันเลย เราต้องยิงเรียกแขกนะ เนี่ยกระสุนเยอะ ยิงทิ้งเลย
เก็บมา60อะ
กู100อะ
อ๋อ
กับมึงเชื่อไหมกระเป๋ากูอะ ไอ้เหี้ยจะเต็มแล้วอ่ะ โคตรเหี้ย
เต็มเพราะกระสุนลูกซอง
เดี๋ยวเปิดมามึงผิดหวังแน่ ร้องอะกูบอกเลย ยี่จะมาหากระสุนเขียวโอ้เนื้อ ลูกซอง แล้วไม่ใช่ลูกซองนะ double ลูกซอง แต่มันไม่เจอจริงๆเนี่ย ลูกซองที่กูต้องการ กูทิ้งยาวเนี่ย ทิ้งไว้ชั้นล่างนะเพื่อนเดี๋ยวเจอเลย นี่มันต้อง มันไม่เจอคนจริงๆหนอเมาแล้ว เฮ้ย เฮ้ย ระบบอะไรกัน วิ่ง
แอร์ดรอปลง
ฮะไหนวะ
Marked a location.
ฝั่งเนี้ย
ไอ้ดับลมแต่เราเอาไปไม่เราเอาอะไรไปไม่ได้ โอ้เพื่อนกอซ่า มีกิริสูตรอะ มึงมาใส่ไปดิ มึงไม่เอากี้สูตรอ่ะ เนี่ยมีอยู่อันนึงแล้วก็อันดีอะไรดี ไม่อยากเก็บกอซ่าไปทิ้งว่ะ <laughs> แต่กูเก็บแต่ช่างมันไม่เป็นไร เราพ่นแค่ของบางอย่างนี้ เราต้องหาคนแล้วเนาะ ไอ้นี่เขาทำอะไรอยู่เนี่ย รูดซับคนเดียวเลย บอกไปแบ่งชาวบ้านเฮ้ย แล้วก็ทำโทษไอ้นี่อย่างหนัก โอเคลงแบบธรรมดาไม่ได้ เดี๋ยวไม่เฟี้ยวบอก
กินกินอ่ะเฮ้ยอ้าวเสียง เฮ้ยรถมา อือหือเหี้ยยิงโดนหัวเขา
โอ้ยน้อง โอ้โหยิงไม่ทัน ไม่เลยไม่มีใครรู้ตบกูเลยโอ้ no เฮ้ยไม่จริง อ๋อเฮียเมื่อกี้ยังบอกไปเลยไม่ใช่เหรอวะอย่าตัดภาพตรงนี้เฉย มั่นใจ น้อง เรียกว่า มาแบบมั่นใจ แล้วก็ หน้าล็อบบี้
เราย้าย มาอีก
It is showtime.
มัลติเวิร์สครับคุณผู้ดู
<laughs> คุณผู้ฟังที่น่าเคารพรัก
Let's good luck together.
อืม
ได้เลยลูกแพะ
<laughs> โอเค หวานเจี๊ยบ เริ่มเกมใหม่ เดี๋ยวเราตัดไปในเมืองปกติดีกว่า เฮ้ยลูกซอง ขาดแค่อันเดียวอ่ะ ขาดแค่ลูกชิ้น เฮ้ยเจอพอดีโอ้โหฟ้าเป็นใจว่ะ ไอ้เหี้ยฟ้ามีตาว่ะ ใครหิวใครคงใครหิวอะไร กูไม่รู้กูไปละไก่ปู เดี๋ยวเพื่อนกูได้ลูกซองนี้ละตานี้เราชนะละ
อุ๊ย
ไม่ต้องห่วง เนี่ยซองนี้ซองเทพกู ชนะแน่นอน ถ้ากูไม่ ยิงเออนะ โอ้นึกว่ามีกระสุน ขึ้นมาแม่งมีตับปักกี้ให้กูอันหนึ่ง
อื้อหือแม่งเอ้ย
โอ้ S S
เจอลูกซองไอ้สัส
ได้กูเลยเกมไหมน้อง หาของก่อน โอ้ยจ้า แล้วจะเอาจริงเนี่ยตามเมื่อกี้ถ้าแบบเป็นชีวิตจริงแล้วกูโดนตำรวจตรวจนะกูว่ากูโดนข้อหาค้ายาไอ้เหี้ยแค่ first aid กู5-6 อัน เก็บมาทำไมวะ เก็บมาเหมือนเอามาให้ศัตรู เฮ้ยเอาหมวก3ว่ะ มาขอของแต่งใส่ปืนพกหน่อย
อุ้ย ปืนโปรดประโยชน์เยอะซองแฟบ
อ้าวจ้าหวานเจี๊ยบ พี่มาแล้วน้อง ไอหอคอยนี่กูโคตรเกลียดเลยจำได้ไหมหอคอย หอคอยที่เราเก่ง
ไอ้เชี่ยได้ของโคตรดี ตอกใส่กับไซก้า
โอ้ย เดี๋ยวไปแล้ว
เฮ้ยข้างหลังมีรถแล้วน่ะ
ขับไปไหนมึงขับไปไหน
แล้วจะพาไปฟาร์ม
ไอ้เหี้ย กูหาปืนกอง ไปเลยไปเลยไปเลย ไม่ต้องบีบแต่เรียกกู
มึงพาไปไหน
เดี๋ยวจะพาขับเดี๋ยวจะพาขับชน กูจะบอกว่าแนะนำ
ไม่เคยเล่นรถเหรอเฮียอะไรเนี่ย
กูจะแนะนำเลยว่าอย่าขึ้น <laughs> ยิงประตูไม่ถึง กระสุนมันก็ นี่แหละวิธีเข้าบ้านเนี่ยน้อง
จริงล้อได้ไหมวะ
มึงปาระเบิดอ่ะ กดระเบิดค้างมันจะดาวคู่
เฮ้ยกูยิงล้อได้ไอ้เฮีย เฮ้ยใช่ปะเนี่ย กูดูว่า ไม่ได้ว่ะไอ้เฮีย กูมองบุคคลที่หนึ่งอ่ะกูจะยิงล้อมันอ่ะ
แต่ความจริงยิงรถเลย
โอ้แล้วพากูมาเอ็นเฮียตาย
เอ้า ทำไมต้องกูแล้วต้องกูมีก่อสาม ไปไกลละ
Help!
เนี่ยเป็นไงอ่ะเป็นไงอ่ะเฮีย
I got supplies.
โอ้ควายจริงมึงอ่ะ ที่เขาลงรถปุ๊บเขาวิ่งจูดเลยนะไอ้เฮีย ทิ้งกูเลยอ่ะไม่เอาทรงอ่ะ
Awesome.
ไม่กูอะปืนกลมือนะ
Help!
กูไม่ชกมึงหรอก มึงจะไปดึงเพื่อนกูขึ้นมา
Please recall me.
ไปเปล่าเบอร์สี่
Got it.
ไม่โดนเลยโอ้โห very good ขึ้นเบอร์สี่อยู่ตรงนี้ก่อน เป็นอย่างที่กูคิดเลยว่ายังไงมันก็ต้องพามึงไปตาย
ไปไหนไอ้เฮียไปอีเวนต์ และจังหวะแบบรถมาพอดีเฮียไอ้เฮียนี่เขาไปจอดผึ่งไอ้รถนั่นก็กำลังจะมาอีเวนต์เออมาจอด หน้ากูกูทำอะไรครับทิ้งกูไว้ในรถ
Please recall me. Got it.
เจอกันอีกทีตอนบวกดีกว่า ลงไปสู่ความตาย
ผมเก็บมาเนี่ย
น้องเฮ้ยจะปั๊บเฮ้ยเน็ตเอ้ยเนี่ย ยังเกือบหลับแต่กลับมาได้ หาของก่อน FBI open up FBI น้อง FBI มาแล้ว ยกมือขึ้นนี่คือการปล้น โอเคไม่มี ต้องรอตอนแบบท้ายวงจริงๆว่าน่ากว่าจะได้บวก
โอ้M4 อ่ะแม่งไง M4 มีท้ายด้วยกูมีคูณหกกูมีกิฟตรงอืม
นะเตรียมตัวกันรอตอนท้ายวงเอ้ยวงท้ายเนี่ย
เฮ้ยเขาขับรถมามา
เร็วๆๆเหี้ยนี่มันมา เร็วๆๆรีบขึ้นรีบขึ้นรีบขึ้น สนใจไม่มี ขับรถขับรถ ไม่ได้แดกไอ้สัตว์กูมาให้มึงหรอก
Awesome.
ยิงล้อไม่มี
อ่ะเขายิงไหมอ่ะ
ไม่เนาะ <laughs> ถ้าหวังจะเกณฑ์กูไอ้เจ๊ก มึงโดนเกณฑ์กูได้แค่รอบเดียวเท่านั้นแหละน้อง กลัวของแท้แน่จริงมึงขับตามมาให้ได้ กูบอกแค่นั้นน้ำมันกูมีอีก
กูมีถัง เฮ้ยมีคนเบิกรถแล้ว
อย่าไม่ยุ่งอย่าไม่สนใจไม่สนใจ เฮ้ย
I need a mag.
อีเวนต์ไม่ไหวแบบลืม จะไม่ยุ่งเราจะไม่ยุ่งเราจะ
<laughs> มีรถจอดด้วยนะน่ะ โอ้ยรถสองคันไอ้เหี้ยรถอยู่ข้างบนได้ไงวะน่ะใครเขาขับเหินไปวะน่ะ
โคตรเฟี้ยวเลยนะ เอ้ยเขานู้นเขาสูงสุดเลย จะไปจุดเราจะไปถึงจุดสุดยอดนะเพื่อน วันนี้กูจะบินให้สูงกว่าทุกวันไหนน้อง รอดู <laughs> ไว้ใจกูเว้ย <laughs> ไว้ใจกู
กิ้งลงเขาไม่เอานะ
เฮ้ยนะไว้ใจกูไว้ใจกู ถ้ามันมีไนตรัสมันจะดีกว่านี้ถ้ามันมีเทอร์โบจะเร็วกว่านี้
ปาก มาใส่ไปไหนนู่น
อย่างจี้เลยแม่งนึกว่าจะแบบ นึกว่าจะแบบมันบินไปแม่งช้าเกิน อะไร รอไปบอกท้ายวงดีกว่า เทียบไป เฮ้ยเจอรถตัวผู้อีกคัน เฮ้ยเดี๋ยวมันมีใคร ฮะ
เฮ้ยโปปะเนี่ยไอ้เหี้ยเฮ้ยโปไอ้สัส
โป ไอ้เหี้ยโป มึงสเปรย์กูตกรถได้ เฮ้ย แล้วพี่
โปไอ้เหี้ย
หมวกชุดพี่แล้วพี่นี่ โอ้ย
เม็ดแรกมาเข้าหัวกูเลยอ่ะ
ชัดเจน ก็มันยิงกูขับมองตรงกูขับแบบเร็วอ่ะไม่มีทางยิงโดนมันยิงกูโดนทุกแม็กเลยอ่ะ
ดูดิเหี้ยแม่ง
ล็ อกด้วยนะ
โคตรเวอร์
เนี่ยกูกำลังอัดคอนเทนต์เลยกูได้คอนเทนต์แล้ว เอาเลยพี่เอาไปทั้งหมดเลยของว่ะ ผิดหวัง
Don't give up. Your teammates can still recall you.
โคตรเหี้ย
ไอ้เหี้ยมันดูตกกูแป๊บเดียวมันไม่เอาเลย
เป็นไงนี่ฝั่งเราจีนจี้นู่นอันนู้นเหี้ยจีนโกงของแท้
เหี้ยเราเจอเทพเจ้า เว้ยมันคือมันไม่มีทางเป็นอย่างนั้นน่ะเข้าใจไหม คือ กูขับมอไซค์มา มันเร็วต่อให้มึงยิงแม่นน่ะสเปรย์ยังไงก็ต้องครึ่งหลอดไอ้นี่มึงยิงกู ครึ่งแม็กกูร่วง ไอ้เหี้ย
มันต้องโดนรถบ้างอ่ะอันนี้แม่งแบบโอ้โหโดนตะคนอ่ะ
แล้วมันรู้ด้วยนะว่าคนอยู่ตรงพุ่มไม้นะคือมึงรู้ด้วยนะว่าบอทอยู่ตรงพุ่มไม้อ่ะทั้งที่มึงไม่ควรเห็นด้วยซ้ำอ่ะ
เนี่ย
คือเข้าใจว่ามันเป็นเนินอ่ะแล้วบอทมันเพิ่งโผล่ไปอ่ะมันยิงเลยอ่ะ ไม่ได้เหรอวะ
เวอร์ มีการแบบสเต็ปอะนั่งยิงด้วยนะเฮียนั่งเอียงยิงโอ้
โคต รเลยอ่ะ
มึงนั่งทำไมมึงล็อกหัวไอ้เฮีย
โอ้ โหจบเลย
Let's go.
คอนเทนต์กูจบเพราะเทพเจ้า และได้คลิปละได้คลิปละลงแบบไม่ต้องตัดเนี่ยขี้เกียจ <laughs> Very good แจมแมว
かぶれかぶれのやぶいさが竹やぶの中へすんだこらら。